สวัสดีครับ พูดถึงทุเรียนนี่ใครๆก็ยกให้เป็นราชาแห่งผลไม้ใช่ไหมครับ แล้วการปลูกให้รอดเนี่ยก็เป็นความฝันของหลายๆ คนเลย แต่ก็นะมันท้าทายมากๆเหมือนกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทุกขั้นตอนเลย ตั้งแต่เตรียมดินไปจนถึงการดูแล รับรองว่าดูจบแล้ว ความฝันกลายเป็นความจริงได้แน่นอนครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ ๆ กันก่อนเลยดีกว่า คือใครๆก็อยากปลูกทุเรียนกันทั้งนั้นแหละครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยหลายครั้งเลยที่ความพยายามมันจบลงแบบไม่สวยเท่าไหร่ คือล้มเหลวไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น แหมก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมใครๆก็อยากปลูกกัน ก็ดูสิครับ ทั้งมูลค่าตลาดที่โอ้โห สูงลิ่วเลย และไหนจะรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์อีก ทุเรียนนี้เลย ไม่ใช่แค่ผลไม้ธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือพืชเศรษฐกิจที่แบบดึงดูดใจสุดๆไปเลย ไม่ว่าจะเกษตรกรมืออาชีพ หรือคนที่แค่อยากจะมีสวนในฝันเป็นของตัวเองก็ตาม โอเค แล้วส่วนใหญ่มันล้มเหลวเพราะอะไรกัน มาดูกันเลยครับว่ากับดักของมือใหม่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง ข้อแรกเลยนะ พื้นที่น้ำขัง อันนี้สำคัญมาก เพราะทุเรียนนี่คือไม่ทนน้ำท่วมขังอย่างเด็ดขาดเลยครับ ตามมาติดๆก็คือเรื่องดินเหนียวที่มันระบายน้ำได้ไม่ดี แล้วก็การให้น้ำให้ปุ๋ยที่ผิดวิธี ผิดจังหวะไปหมด สุดท้ายคือไปเลือกปลูกในที่ที่ลมมันแรงเกินไป โอ้โห แค่ข้อผิดพลาดง่ายๆพวกนี้แหละครับ คือสาเหตุหลักๆ เลยที่ทำให้มือใหม่ต้องเสียทั้งเงินทั้งเวลาไปฟรีๆ เพราะฉะนั้นนะครับชัยชนะขั้นแรกของการปลูกทุเรียนเนี่ยมันเลยเริ่มต้นก่อนที่เราจะเอาต้นกล้าลงดินซะอีก ใช่ครับ มันคือขั้นตอนการเตรียมพื้นที่ให้ perfect ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ย้ำกันอีกทีนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะสำหรับทุเรียนเนี่ยคือเรื่องการระบายน้ำท่องไว้เลยครับว่าถ้าปลูกในพื้นที่ที่น้ำขังเมื่อไหร่ รากเน่าแน่นอนแล้วต้นก็จะตายในที่สุด ดังนั้นสภาพดินในอุดมคติเลยต้องเป็นดินร่วน หรือไม่ก็ดินร่วนปนทราย ที่น้ำมันไหลผ่านได้ดีๆ ให้รากได้หายใจสะดวกสะดวกครับ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงล่ะ ว่าการระบายน้ำมันจะดีเยี่ยมจริง ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะ ในพื้นที่ที่ฝนตกชุกๆ เนี่ย จะทำยังไงดี และนี่แหละครับคือคำตอบ เรามี สอง ทางเลือกหลักๆ เลย ทางซ้ายเนี่ยคือวิธีที่เรียกว่ายกโคก หรือการทำเนินดินขึ้นมา ซึ่งวิธีนี้แหละครับที่เขาแนะนำกันมากๆสำหรับพื้นที่ที่ฝนตกเยอะๆ เพื่อหนีปัญหาน้ำขังไปเลย ส่วนทางขวา ถ้าพื้นที่ของเรามันแห้งๆ แล้วก็ระบายน้ำได้ดีอยู่แล้ว การปลูกแบบพื้นเรียบธรรมดาก็เอาอยู่ครับ แล้วไอ้วิธียกโคกเนี่ยมันทำยังไง ก็คือการสร้างเนินดินใหม่ขึ้นมาเลยครับ ให้มันสูงอย่างน้อยสัก แปดสิบ เซนติเมตร วิธีนี้มันจะช่วยยกระบบรากของทุเรียนให้อยู่สูงกว่าระดับน้ำที่อาจจะท่วมขังได้ ซึ่งมันก็คือการป้องกันปัญหารากเน่า ซึ่งเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของทุเรียนเล็ก ๆ ได้แบบอยู่หมัดเลยครับ โอเค พอเราเตรียมพื้นที่กันเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาของขั้นตอนที่สำคัญที่สุดแล้วล่ะครับ นั่นก็คือการลงมือปลูกนั่นเอง
แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนจะปลูกเนี่ย มีเคล็ดลับสำคัญอย่างหนึ่งที่ต้องทำก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือการปรับสภาพต้นกล้า คือเราควรจะเอาต้นพันธุ์เนี่ยไปวางไว้กลางแดดสักประมาณ สิบห้า วันก่อนที่จะเอาลงดินจริง ๆ เพื่ออะไร ก็เพื่อให้ต้นทุเรียนมันได้ปรับตัวจากสภาพสบายๆในเรือนเพาะชำไงครับ มันจะช่วยลดอาการช็อกจากการย้ายบ้านได้เยอะเลย
เอาละครับ มาดูกันทีละสเต็ปเลยนะ ขั้นแรกเลยขุดหลุมก่อน ขนาดก็ประมาณ ห้าสิบคูณห้าสิบเซนติเมตร สอง ค่อยๆ กรีดถุงพลาสติกออกอย่างระมัดระวัง แล้วก็เช็คดูรากหน่อย ถ้าเห็นว่ามีรากขดๆอยู่ที่ก้นถุงนะ ตัดออกไปเลยไม่ต้องเสียดาย สาม วางต้นกล้าลงในหลุม ให้ระดับดินเดิมของมันเนี่ยสูงกว่าพื้นดินรอบๆสักประมาณ หนึ่ง นิ้ว สี่ ค่อยๆ กลบดินเบาๆนะครับ ย้ำว่าเบาๆ และที่สำคัญคือ อย่าไปกดดินให้มันแน่นเกินไป และสุดท้ายขั้นที่ ห้า รดน้ำให้ชุ่มทันทีเลยครับ
ปลูกเสร็จแล้วแต่งานของเรายังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะว่าการดูแลต้นอ่อนในช่วงแรกนี่แหละ คือหัวใจสำคัญเลยที่จะตัดสินกันไปเลยว่าต้นทุเรียนของเราจะรอดหรือไม่รอด มาว่ากันเรื่องการรดน้ำนี่คือกฎเหล็กข้อแรกเลยนะครับ ต้องเช็คความชื้นของดินก่อนเสมอ อย่าไปรดตามตารางเป๊ะๆว่าต้องรดทุกวันนะ ไม่ใช่ โดยปกติอาจจะรดทุก สองถึงสาม วันก็ได้ แต่หัวใจของมันคือ อย่าให้ดินมันแฉะเกินไป หรือแห้งจนแตกระแหง และเวลาที่ดีที่สุดในการรดน้ำก็คือช่วงเช้าตรู่หรือไม่ก็ตอนเย็นๆไปเลยครับ น้ำจะได้ไม่ระเหยไปไหน
แล้วเรื่องปุ๋ยล่ะจะใส่ได้เมื่อไหร่ดี โอ้โห นี่เป็นคำถามยอดฮิตเลยครับ คำตอบก็คือ ให้รอ รอจนกว่าต้นทุเรียนจะเริ่มแตกใบอ่อนชุดแรกออกมาให้เห็นก่อน นั่นแหละครับ คือสัญญาณที่บอกเราว่า โอเค ระบบรากเริ่มทำงานแล้วนะ พร้อมจะกินอาหารแล้ว
และนี่คือข้อควรระวังที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์ก็ตาม ห้ามใส่ปุ๋ยตรงโคนต้นเด็ดขาดย้ำอีกครั้งนะครับ ห้ามเด็ดขาด เพราะโอกาสที่ต้นจะตายเนี่ยสูงมากๆเลยครับ
อ้าวแล้ววิธีที่ถูกมันต้องทำยังไงล่ะ ก็คือแบบนี้ครับ เราจะโรยปุ๋ยเป็นวงแหวนรอบๆต้น แต่ไม่ใช่รอบโคนต้นนะ แต่ให้โรยรอบนอกออกไปอีก ตรงบริเวณปลายๆของดินเดิมที่ติดมากับต้นกล้า เพราะตรงนั้นแหละครับ คือบริเวณที่รากใหม่ๆ มันกำลังจะโตออกไปหาอาหารพอดี นี่แหละคือเคล็ดลับสำคัญเลย ที่จะทำให้ต้นไม้ได้รับสารอาหารเต็มที่ โดยที่เราไม่ไปทำร้ายรากของมันครับ
เอาละครับ เรามาถึงช่วงสรุปกันแล้ว จะบอกว่าการตัดสินใจอย่างฉลาดตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าต้นไม้จะรอดหรือไม่รอดนะครับ แต่มันส่งผลโดยตรงไปถึงเรื่องของกำไรในอนาคตของเราด้วย
และรู้ไหมครับว่าหนึ่งในการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดเนี่ย มันกลับไม่ใช่เรื่องปุ๋ยหรือยาเลยนะ แต่มันคือเรื่องระยะห่างระหว่างต้นครับผม แค่การตัดสินใจเรื่องนี้เรื่องเดียวตั้งแต่แรกเนี่ย จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อกำไรของสวนในระยะยาวแบบมหาศาลเลย
ทีนี้มาดูข้อมูลที่น่าสนใจมากๆกันครับ ลองดูการเปรียบเทียบกำไรสุทธิต่อไร่ ระหว่างวิธีปลูกแบบต่างๆนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าการปลูกแบบระยะชิดเนี่ยให้ผลตอบแทนที่โอ้โห สูงกว่าวิธีอื่นแบบก้าวกระโดดไปเลย
และนี่คือตัวเลขที่ต้องบอกว่า มันน่าทึ่งมากครับ สามแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทต่อไร่ นี่คือกำไรสุทธิจากการปลูกแบบระยะชิดที่ระยะสี่คูณเจ็ดเมตรนะครับ เห็นไหมครับว่าการวางแผนให้ถูกตั้งแต่ต้นเนี่ย มันสร้างความแตกต่างของผลตอบแทนได้มหาศาลจริง ๆ
เฮ้ยจำกันได้ง่ายนะครับ เรามาสรุปเป็น สาม กฎทองสำหรับมือใหม่กันเลย กฎข้อที่ หนึ่ง ต้องชนะสงครามน้ำให้ได้ คือใช้การหยกโคกในพื้นที่ที่ฝนตกเยอะๆนะครับ กฎข้อที่ สอง เคารพรากของมัน คือต้องปรับสภาพต้นกล้าก่อน และอย่าปลูกทั้งๆที่รากยังขดอยู่ และกฎข้อที่ สาม ใส่ปุ๋ยอย่างมีศิลปะ คือต้องรอให้มันแตกใบอ่อนก่อน แล้วก็ต้องใส่ให้ห่างจากโคนต้นเสมอ แค่นี้เลยครับ
พอมีเคล็ดลับทั้งหมดนี้อยู่ในมือแล้วคำถามสุดท้ายก็คือ สวนทุเรียนในฝัน พร้อมที่จะเริ่มต้นกันแล้ว หรือยังครับ